มาแล้วครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะเป็นยังไงกันบ้างฮะสงกรานต์สนุกกันหรือเปล่าไม่ได้ทำคลิปหลายวันมีคนลืมผมหรือยังเนี่ยเรื่องรหัสที่จะแจกเนี่ยเดี๋ยวผมไว้มาไลฟ์แจกแล้วกันนะไม่งั้นก็ทำคลิปนะครับยังไม่ลืมนะครับยังไม่ลืมเดี๋ยวแจกแน่นอนโอเคก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตพลังกันหน่อยนะตอนนี้อันดับที่1ก็จะเป็นคุณบอจูนะครับพลังอยู่ที่43ล้าน3แสนนะอันดับที่2ก็จะเป็นคุณขวัญข้าวนะครับพลังอยู่ที่42ล้าน9แสนอันดับที่3ก็จะเป็นคุณอิลูมิเนตนะฮะพลังอยู่ที่40ล้านส่วนอันดับที่4ก็จะเป็นผมเองนะครับพลังอยู่ที่37ล้าน4แสนนะฮะอันดับที่5ก็จะเป็น No Name นะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนชื่อชั่วโมงละครั้งพลังอยู่ที่36ล้าน4แสนนะครับในส่วนของตัวละครสุดเก่งอันดับที่1ก็จะเป็นด้วงของคุณขวัญข้าวนะครับพลังอยู่ที่10ล้าน7แสนนะอันดับที่2ก็จะเป็นด้วงของผมนะครับพลังอยู่ที่10ล้าน2แสนนะ อันดับที่3ก็จะเป็นด้วงคุณเรดไลโอนะฮะพลังอยู่ที่9ล้าน6แสนอันดับที่5ก็จะเป็นด้วงของคุณเบียคุยะนะฮะพลังอยู่ที่9ล้าน3แสนอันดับที่5ก็จะเป็นด้วงของคุณบอจูนะครับพลังอยู่ที่9ล้าน1แสน ดูด้วงผมฮะเลือดตอนนี้จะถึง13ล้านใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วฮะก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราไปลุยเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะฮะเดี๋ยวจัดทีมดีๆไปเล่นดีกว่าแต่ก่อนจะเล่นเป็นทีมยื้อนะครับทีมสะท้อนนะเอาราชาน่านฟ้ามาแทนฟินิกแมนแล้วก็เอาซอมบี้แมนลงแทนโซนิกนะครับเดี๋ยววันนี้เราเอาทีมดีๆไปลงเล่นดีกว่าไม่รู้ว่าทีมดีๆกับทีมกระจองงองแงงอันไหนจะดีกว่ากันนะ ไปฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันนะฮะเข้าสู่สนามมาจะเป็นโซนิกฝั่งเขานะครับที่เร็วกว่า ฝังสีเงาจากโซนิกฝั่งเขาฮะสับเข้ามาที่โซนิกของเรา1,900,000โซนิกเขาไม่5ดาวม่วงนะฮะก็เลยไม่เร็วเท่าเราฝังสีเงาจากโซนิกของเราฮะสับสวนคืนไปที่7,200,000นะครับแต่ว่าติดลูกกิกกี้ของบรอสรับแรงกระแทกไปนะมาแล้วฮะระบำคลั่งพินาศจากดวงของเราทุบเข้าไปที่ปูบอมจังหวะนี้4,900,000นะครับติดไม่เยอะท้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึฮะอันตียัดหน้าเข้าไปที่2,400,000แล้วก็ถึง turn ด้วงฝั่งเขาได้ตีสวนขึ้นมาบ้างนะครับระบำคลั่งพินาศฮะทุบเข้ามาที่หน้าปู่บอมของเราจังหวะนี้ 950,000 แล้วก็ด้วงของเราเต้นระบำเป็นรอบที่1สวนขึ้นไปฮะแล้วก็ทุบเข้าไปอีก10,300,000นะครับโอ้โหมาแล้วฮะระเบิดถล่มดาวจากโบรอสครับอันตีเข้ามาโลกของเราก็ยังหนาอยู่นะแล้วก็ด้วงของเราเข้าไประบำคลั่งพินาศเป็นรอบที่2ฮะทุบเข้าไปที่หน้าโบรอสฝั่งเขาอีก5,700,000ลงไปนอนแล้วก็ปู่บอมตายไปด้วยนะฮะแฟลชทะลวงจากหมาฟ้าบ้านแมนปาดเข้ามาอีก2,500,000นะครับโลกปู่บอมเราแตกนะฟินิกแมนไม่มีลูกไฟก็จิกเข้าไปที่หมาเฝ้าบ้านแมน1ทีแล้วก็ระบำครั้งพินาศจากด้วงฝั่งเขาฮะเต้นระบำเป็นรอบที่1ทุบเข้ามาที่ฟินิกแมนของเรา5,500,000ปู่บอมก็จิ้มเข้าไปที่หน้า1ทีแล้วก็ระบำครั้งพินาศจากด้วงเขาเต้นเข้ามาเป็นรอบที่2ฮะทุบเข้ามาที่ปู่บอมของเราอีก6,700,000ติดไม่ย่อท้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย Transform Silver ฮะปาดเข้ามาแบบไม่มี stack 720,000ปู่บอมเราโล่แตกนะฮะ damage ก็เลยเข้าแล้วก็ Transform Silver ของเราได้ปาดสวนขึ้นไปบ้างนะครับไม่มี damage นะฮะเพราะว่าไม่มี stack แล้วก็เข้าสู่ turn ที่2ครับฝังสีเงาจากโซนิกฝั่งเขาฮะสับเข้ามาที่โซนิกของเรารอดหรือเปล่าฮะยังรอดอยู่นะครับเลื่อนหนีนิดเดียวแต่ว่าตายเพราะอะไรวะน่ะมาฮะถึง turn ด้วงของเราได้ระบำครั้งพินาศสวนคืนไปบ้างนะครับ3ล้านหมาฟ้าบ้านแมนโดนทุบเบาจังเนี่ยและก็ตามด้วยหมัดโกเคสึของเราฮะ ulti ยัดหน้าเข้าไปที่1ล้านแล้วก็ถึง turn ด้วงฝั่งเขาฮะระบำครั้งพินาศทุบเข้ามาที่หน้าปู่บอมของเราอีกจังหวะนี้น่าจะไม่รอดนะครับ6ล้าน7แสนด้วงของเราก็เต้นระบำเข้าไปเป็นรอบที่1นะฮะทุบสวนขึ้นไปที่หน้าด้วงของเขาอีก10ล้าน3แสนนะแฟตทะลวงจากหมาเฝ้าบ้านแมนฮะปาดเข้ามาจังหวะนี้ก็ไม่มี damage นะครับยังติดโล่อยู่นะแล้วก็เป็นด้วงของเราฮะเข้าไปเต้นระบำเป็นรอบที่2นะครับทุบเข้าไปที่หน้าหมาเฝ้าบ้านแมนอีก10ล้าน3แสนนะฮะติดไม้ยทอแล้วก็โล่แตกฟินิกแมนเข้าไปจิ้มติดไม้ยทออีกเป็นรอบที่2แล้วก็ระบำครั้งพินาศจากด้วงฝั่งเขาฮะเต้นระบำเป็นรอบที่1ทุบเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราอีก4ล้าน3แสนฟินิกแมนลงไปนอน แล้วก็ตามด้วย Transform Silver ฮะปาดเข้ามาแบบ1 stack ฮะ7แสนแล้วก็ Transform Silver จากฝั่งเราฮะปาดสวนคืนไปบ้างจังหวะนี้อีก790,000นะฮะด้วงฝั่งเขาก็เข้ามาเต้นระบำแน่นอนครับมาแล้วฮะระบำครั้งพินาศครับทุบเข้ามารอบที่2อีก3ล้าน4แสนอัศวินเราเกือบลงไปนอนนะฮะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่3ครับฝังสีเงาจากโซนิกฝั่งเขาฮะสับเข้ามาที่ด้วงของเรา3ล้าน2แสนด้วงเรายังชิวๆอยู่นะมาฮะระบำครั่งพินาศครับทุบเข้าไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนจังหวะนี้ไม่รอดแน่นอนฮะ10ล้าน3แสนติดไม่ยทอครบแล้วนะแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึฮะ ulti เข้าไป ยังไม่มีใครมาสกิดโกเคสึของเราเลยนะ ด้วงของเขาฮะระบำครั่งพินาศทุบเข้ามาที่อัศวินขับเคลื่อนของเราไม่รอดแน่นอนเอ้า เนี่ยผมงงว่าทำไมมันทุบไม่เข้า มีใครรู้ไหมเป็นบ่อยมากนะครับไม่เราก็เขาอ่ะ ฮะฟินิกแมนเสียชีวิตแล้วก็ลุกขึ้นมาหงลูกไฟบรรลัยกันครับ ulti เข้าไปที่ด้วงแล้วก็โซนิกนะฮะไม่มี damage เพราะว่ายังติดโล่อยู่แล้วระบำครั้งพินาศจากด้วงฝั่งเขาอะเต้นระบำผามพามพามทุบสวนขึ้นมาที่5ล้าน2แสนฟินิกแมนเสียชีวิตไปเป็น2รอบแล้วนะฮะแล้วก็ Transform Silver ครับปาดเข้ามา1ล้าน2แสนนะครับตายไปเลยนะด้วงของเราไม่ยอมฮะกระโดดเข้าไประบำครั้งพินาศครับทุบเข้าไปเนี่ย งงมากนะครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่4นะฮะฝังสีเงาจากโซนิกฝั่งเขาสับเข้ามาที่ด้วงของเราอีก3ล้าน2แสนโลยังหนาอยู่นะแต่ว่าโดนสะท้อนกลับไปโลอัศวินขับเคลื่อนเขาแตกแล้วนะระบำครั้งนี้จากด้วงฝั่งเราครับทุบไปจังหวะนี้ไม่รอดแน่นอนฮะ5ล้าน2แสนลงไปนอนเลยนะแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเฮตเสือ ulti ยัดหน้าเข้าไปอีก1ล้าน4แสนโลโซนิกแตกแล้วนะครับถึง turn ด้วงฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมานะฮะทุบเข้ามาที่หน้าด้วงเราเต็มๆเลยนะระบำครั่งพินาศฮะแล้วก็ทุบเข้ามาอีก6ล้าน7แสนด้วงของเราเต้นระบำสวนขึ้นไปฮะระบำครั้งพินาศเต้นเข้าไปรอบที่1ฮะแล้วก็ทุบเข้าไปอีกจังหวะนี้10ล้าน4แสนฟินิกแมนเราเสียชีวิตแล้วก็ลุกขึ้นมาโอ้โหลูกไฟบรรลัยกันครับ ulti เข้าไปที่ด้วงเมื่อกี้โซนิกฝั่งเขาโดนสะท้อนตายนะครับและแน่นอนว่าด้วงฝั่งเขาก็เข้ามาเต้นระบำใส่ฟินิกแมนของเรานะครับระบำครั้งพินาศแล้วก็ทุบเข้ามาอีกหนึ่งที่ตายไปเป็นชีวิตที่3แล้วนะครับเข้าสู่ turn ที่5แล้วนะ แล้วก็ด้วงของเราฮะระบำคลั่งพินาศครับทุบเข้าไปที่ด้วงฝั่งเขาจังหวะนี้10ล้าน4แสนเกือบตายนะครับแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึฮะ ulti ยัดหน้าเข้าไปอีกหนึ่งทีแต่ว่าด้วงฝั่งเขาได้ฮิวเลือดขึ้นมานะฮะมาแล้วฮะระบำคลั่งพินาศครับทุบเข้ามาที่ด้วงของเราอีกหนึ่งทีจังหวะนี้ทุบเข้ามาอีก6ล้าน7แสนด้วงของเราฮิวเลือดขึ้นมาเต็มหลอดแล้วก็เข้าไปเต้นระบำสวนคืนนะฮะระบำคลั่งพินาศทุบเข้าไปรอดหรือเปล่าฮะเนี่ยโอ้โหทุบไม่เข้าอีกแล้วนะครับฟินิกแมนเข้าไปจิกหนึ่งทีฮิวเลือดขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมแล้วนะด้วงฝั่งเขาก็เข้ามาทุบที่ฟินิกแมนของเราจะรอดหรือเปล่าฮะรอดหรือเปล่าหายไปจากสนามไหมยังเหลืออีกหนึ่งชีวิตนะฮะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่6นะครับระบำคลั่งพินาศจากด้วงของเราฮะทุบเข้าไปที่ด้วงของเขาอีก10ล้าน3แสนเลือดเกือบหายหมดแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึฮะ ulti เข้าไปอีกหนึ่งที ถึง turn ด้วงฝั่งเขาได้ตีสวนคืนมาบ้างนะครับระบำคลั่งพินาศฮะทุบเข้ามาที่หน้าด้วงของเราอีกตูมเขาให้6ล้าน7แสนด้วงของเราจะเก็บได้หรือเปล่าฮะมาดูฮะระบำคลั่งพินาศกระโดดเข้าไปเต้นระบำหนึ่งทีตูม <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยฟินิกแมนหงลูกไฟบรรลัยกันฮะ ulti ก่อนตายเหลือชีวิตเดียวแล้วนะด้วงเข้ามาทุบรอบนี้หายไปจากสนามแน่นอนนะฮะมีใครรู้ไหมทำไมมันทุบไม่เข้าอ่ะเอ้าฟินิกแมนเรายังมีอีกชีวิตหนึ่งเหรอมาด้วงของเราฮะเต้นระบำคลั่งพินาศรอบที่7จะทุบตายหรือเปล่าครับอีก10ล้าน4แสนแล้วก็โกเคสึ ulti ยัดหน้าเข้าไปอีกหนึ่งทีฮะลดโล่จากด้วงฝั่งเขาไปถึง turn ด้วงฝั่งเขาทุบขึ้นมา จะโล่แตกหรือเปล่าด้วงฝั่งเขาฮะระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่หน้าด้วงของเราอีกหนึ่งที6ล้าน7แสนโล่ยังไม่แตกนะครับด้วงของเราก็เข้าไปเต้นระบำสวนคืนไปฮะระบำพามพามพามทุบเข้าไปจังหวะนี้อีก10ล้าน3แสนเกือบตายนะฮะแต่ว่าโล่ฝั่งเขาแตกแล้วก็ฟินิกแมนลุกขึ้นมาจิกเรียบร้อยฮะ โอ้โหกว่าจะตายนะครับล่อไป turn ที่7เลยนะเดี๋ยวลองไปทุบอีกสักทีดิแต่ว่าด้วงของเรารู้สึกว่าทุบแรงขึ้นมาอยู่ประมาณ 200,000 300,000 นะประมาณนี้ฮะเพราะว่าเลือดมันเยอะขึ้นนะมันก็เลยทุบแรงมาฮะโอ้โหทีมนี้เขาเร็วกว่าเรานะฮะทั้ง3ตัวเลยนะฝั่งซิงเอาจากโซนิคครับสับเข้ามาที่ด้วงของเรา3ล้าน4แสนแล้วก็ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีโอเคด้วงเรายังไหวแล้วก็เกวินเข้ามาไล่เตะด้วงฝั่งเขาก็เต้นระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราฮะ ระบำพามพามทุบเข้ามาอีก770,000ยุงเข้ามาไล่โจมตีโล่ฟินิกแมนของเราแตกเกวินเข้ามาไล่เตะด้วงของเราแล้วก็ตามด้วยเตะวายุสลาตันจากเกวินฮะสไลด์เข้ามาอาวุธ3ดาวหรือเปล่าไม่อาวุธ3ดาวนะฮะอาวุธ2ดาวติด stun ไป2ตัวฟินิกแมนเสียชีวิตหรือเปล่ายังไม่ตายนะฮะเกวินก็ไล่เตะด้วงของเรามาอีกหนึ่งทีสะท้อนกลับไปโล่บูบอมฝั่งเขาแตกเลยนะฝั่งสีเงาจากด้วงของเราได้ติดสวนคืนไปบ้างนะครับ4ล้าน8แสนเกวินโล่แตกเกือบตายเข้ามาไล่เตะด้วงของเราตายไปเองหรือเปล่าเมื่อกี้มาแล้วฮะระบำครั้งมีนาจากด้วงฝั่งเขาเต้นระบำทุบเข้ามาที่โซนิกของเราไม่มี damage นะครับโกคิสึติด stun ไม่ได้ออก skill นะฮะแล้วก็ด้วงฝั่งเขาเต้นระบำเข้ามาเป็นรอบที่2ทุบเข้ามาที่โกคิสึของเรา4ล้าน4แสนถึง turn ด้วงของเราได้ตีสวนคืนไปบ้างฮะระบำครั้งพินาศทุบเข้าไปที่จีนอสจังหวะนี้9ล้าน8แสนติดไม่ดับนะฮะแล้วก็ลุกขึ้นมายิงปืนฮะ ระเบิดปืนจักรกลครับตูมเข้ามาจังหวะนี้อาวุธ3ดาวนะฮะไม่มี damage นะครับยุงเข้ามาไล่โจมตีโกเคสึก็ยังโล่ไม่แตกนะแล้วก็ด้วงของเราเต้นระบำคลั่งพินาศสวนขึ้นไปเป็นรอบที่1นะฮะระบำทุบเข้าไปอีก1ที9,700,000ติดไม่ดับเป็นรอบที่2นะครับแล้วฟินิกแมนเราเสียชีวิตแล้วก็ลุกขึ้นมาฮะหงลูกไฟบรรลัยกันล้วงเข้าไปที่โซนิกแล้วก็ด้วงฝั่งเขา6,400,000เก็บโซนิกฝั่งเขาไปได้ปูบอมฝั่งเขาก็จิ้มเข้ามาที่หน้าปูบอมฝั่งเรา1ทีแล้วก็ยุงเข้ามาไล่โจมตีตามแล้วก็ด้วงของเราเข้าไปเต้นระบำเป็นรอบที่2นะฮะระบำพามพามพามทุบเข้าไปอีก10ล้านนะฮะติดไม่ย่อท้อไป ยุงฝั่งเขาก็ไม่มีลูกไฟเข้ามาจิ้มปูบอมของเราอีก1ทีโล่ปูบอมเรายังหนาอยู่นะปูบอมฝั่งเราก็จิ้มเข้าไป1ที แล้วก็ Transform Silver ฮะ ปาดแบบไม่มี stack โล่ปูบอมแตกไปแล้วครับ damage เข้าไปที่ 430,000นะเข้าสู่ turn ที่2นะครับระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขานะได้ ulti ทุบเข้ามาที่หน้าปูบอมของเราไม่มี damage นะครับยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีโล่แตกเลยฮะถึง turn โซนิกของเราได้ ulti สวนคืนไปนะฮะฝังสีเงาสับเข้าไปที่ด้วงฝั่งเขาเต็มๆนะครับ4,300,000ด้วงฝั่งเขาก็เต้นระบำสวนคืนมาระบำคลั่งพินาศครับรอบที่1ทุบเข้ามาที่หน้าโซนิกของเราอีก 560,000 ลงไปนอนเลยครับโซนิกเราโดนสะท้อนตายแล้วก็หมัดโกคิสึฮะ ulti ยัดหน้าเข้าไปอีก1ที จากนั้นก็เป็นด้วงของเขาเข้ามาเต้นระบำเป็นรอบที่2นะครับทุบเข้ามาที่หน้าโกเคสึของเราอีก4,400,000โกเคสึเรายังไม่ตายแล้วก็ถึง turn ด้วงของเราฮะระบำคลั่งพินาศทุบเข้าไปที่ปูบอมจังหวะนี้ไม่รอดแน่นอนครับ7,500,000ฟินิกแมนเราไม่มีลูกไฟก็เข้าไปสะบัดขนใส่ยุงแดงถึง turn จีนอตฝั่งเขาฮะลุกขึ้นมาระเบิดปืนจักรกลครับยิงเข้ามาเต็มๆจังหวะนี้เข้าไปที่1,200,000โล่ใครแตกโล่ปูบอมเราแตกนะฮะยุงเข้ามาไล่โจมตีฟินิกแมนของเราโล่ยังไม่แตกแล้วก็ระบำคลั่งพินาศจากด้วงของเราเต้นระบำเข้าไปเป็นรอบที่1ฮะทุบเข้าไปอีก1ที9,700,000จีนอตฝั่งเขาลงไปนอนเลยนะยุงฝั่งเขาไม่มีลูกไฟก็เข้ามาจิกธรรมดาแล้วก็ด้วงของเราเต้นระบำฮะรอบที่2ระบำคลั่งพินาศทุบเข้าไปอีก1ที4,700,000ยุงฝั่งเขาหายไปเลยนะเหลือแค่ด้วงฝั่งเขาตัวเดียวนะครับแต่ฝั่งเราเหลือแค่5ตัว Transform Silver ฮะปาดเข้าไปเก็บ stack ฮะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่3นะครับ5-1นะระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขาทุบเข้ามาที่ฟินิกแมนของเรา7,100,000ลงไปนอนเลยนะครับถึง turn โกเคสึของเรานะฮะหมัดโกเคสึ ulti heal เลือดขึ้นมาครับยัดหน้าด้วงเข้าไปอีก1ทีไม่มี damage ด้วงฝั่งเขาก็เต้นเข้ามาระบำคลั่งพินาศนะ1รอบแล้วก็ทุบสวนคืนมาอีก4,400,000ถึง turn ด้วงของเราได้ ulti สวนคืนไปนะฮะระบำคลั่งพินาศครับมาดู damage จังหวะนี้ครับทุบเข้าไป1ทีที่10,500,000ด้วงเขาก็เข้ามาเต้นระบำสวนขึ้นมารอบที่2ฮะทุบเข้ามาที่ด้วงของเราสวนขึ้นมาอีก8,600,000ฟินิกแมนเสียชีวิตแล้วก็ลุกขึ้นมาเหลือลูกไฟให้ ulti อยู่นะหงลูกไฟครับ ulti ยัดหน้าเข้าไปที่ด้วงฝั่งเขาโล่แตกหรือเปล่าโล่ยังไม่แตกนะปูบอมไม่มีลูกไฟก็จิ้มเข้าไป1ที Transform Silver ฮะ1 stack ปาดเข้าไปที่ด้วงของเขาปาบเข้าให้อีก800,000เข้าสู่ turn ที่4นะฮะระบำคลั่งพินาศครับทุบเข้ามาฟรีๆที่ฟินิกแมนของเราปาบเข้าให้7,200,000หมัดโกเคสึฮะ ulti heal ขึ้นมายัดหน้าเข้าไปอีก1ที แล้วก็ระบำคลั่งพินาศสวนขึ้นมาแน่นอนฮะเต้นระบำเข้ามาเป็นรอบที่1ทุบเข้ามาที่หน้าโกเค็ตสึของเราอีก1ที4,400,000โกเค็ตสึเราเกือบตายนะแล้วก็ด้วงของเราฮะเต้นเข้าไประบำคลั่งพินาศทุบสวนขึ้นไปอีก10,500,000นะครับด้วงของเขาก็เต้นระบำเข้ามาเป็นรอบที่2นะฮะทุบสวนขึ้นมาจังหวะนี้ทุบเข้ามาอีก8,600,000ฟินิกแมนเราลุกขึ้นมา เมื่อกี้ปูบอมเราโดนสะท้อนตายนะฮะหงลูกไฟเป็นไรกันครับล้วงเข้าไป ติดเผาไหม้ไปนะ ละลายโล่นะครับ transform silver ฮะ อัศวินกับเครื่องเราปาดเข้าไปอีก1,500,000 transform silver ของเราโล่แตกแล้วนะครับเข้าสู่ turn ที่5นะฮะอาชูราโหมดครับทุบฟรีๆเข้ามาที่ฟินิกแมนของเราอีกหนึ่งทีฮะทุบเข้ามาอีก7,100,000ฟินิกแมนเรารับ damage อยู่นะหมัดโกเค็ตสึฮะ ulti ยัดหน้าแล้วก็ heal เลือดขึ้นมา รอบนี้จะรอดหรือเปล่าโกเค็ตสึของเราด้วงฝั่งเขาก็เข้ามาเต้นระบำฮะเต้นระบำพามพามพามทุบเข้ามาอีก4,400,000โกเค็ตสึเราไม่รอดแล้วนะแล้วก็ด้วงฝั่งเราฮะ ulti เข้าไประบำคลั่งพินาศทุบส่วนขึ้นไปอีก10,500,000นะครับด้วงฝั่งเขาคลั่งก็เข้ามาระบำคลั่งพินาศเป็นรอบที่2ฮะทุบสวนขึ้นมาอีกจังหวะนี้8,600,000อัศวินกับเพื่อนเราโดนสะท้อนตาไปฟินิกแมนเราลุกขึ้นมาแล้วก็หงลูกไฟบรรลัยกันฮะ ulti ยัดหน้าเข้าไปด้วงฝั่งเขาอีกทีไม่มี damage โล่ยังหนาอยู่นะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่6นะฮะระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขาฮะทุบฟรีๆมาที่ฟินิกแมนของเราอีกหนึ่งครั้งงัดหน้าขึ้นไปแล้วก็ทุบขึ้นมาฟินิกแมนเราเสียชีวิตหายไปจากสนามเลยนะระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเราฮะ ulti สวนขึ้นไปจังหวะนี้อีก10,700,000เกือบตายนะครับแต่ไม่ตายระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขาเต้นระบำสวนขึ้นมางัดหน้าด้วงของเราแล้วก็ทุบสวนขึ้นมาอีก8,600,000เข้าสู่ turn ที่7นะฮะระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขาครับมาดูซิจะเอาด้วงเราลงหรือเปล่างัดหน้าแล้วก็ทุบลงมาอีกหนึ่งที8,600,000ถึง turn ด้วงของเราได้สวนขึ้นไปบ้างนะฮะมาระบำคลั่งพินาศแล้วก็ทุบสวนขึ้นไปอีก10,500,000เรียบร้อยฮะหมัดเดียวลงไปนอนเลยนะโอ้โหนึกว่าจะติดโล่อีกนึกว่าจะทุบไม่เข้าอีกนะครับในความคิดผมว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะทีมดีๆกับทีมกระจองงองแงงเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ